ครับ SK Channel ครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนแก๊สนะฮะไม่ใช่ครับเปลี่ยนกรองแก๊สนะครับเป็นกรองหยาบ นี่เป็นโอริง ครับ ก็จะมีลักษณะแข็งๆนะฮะ ว่า ผ่านความร้อนนะครับ ง่ายๆนะฮะเปลี่ยนง่ายๆเองนะครับ นี่กรองตัวใหม่นะครับ ก็จะมีโอริงแถมมาด้วยนะครับเป็น โอริงข้างในแล้วก็โอริงนอกตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนทุก 6,000 กิโลนะครับถึง 7,000 กิโลนะฮะ นี่โอริงข้างในนะครับ ให้สังเกตให้ดีนะครับว่า ตรงรูหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ กรองตัวใหม่นะฮะ ก็วางให้อยู่ในตำแหน่งนะครับ ก็ใส่ให้ตรง ขอบนะครับ แค่นี้เองนะครับก็ จากนั้นก็ใส่ ตัวฝาครอบได้เลยนะครับ ฝาครอบนะครับ ไป ให้ตรงล็อกนะครับ โอเคเรียบร้อย ก็ใส่สกรูเข้าไป ตัวหนึ่ง
Tak panah li bah. Lalu tak panah li.
สุดท้ายนะครับ เรียบร้อย ก็พยายามกันให้พอดีพอดีนะครับ ทั้ง3ตำแหน่งนะครับ เรียบร้อย อันนี้กรองหยาบนะครับ เสียบ โอเคนะครับ ส่วนกรองละเอียดก็ ง่ายๆนะฮะ ก็จะมี2จุดตรงนี้นะครับ ก็ให้ผ่อนคลายตรงนี้นะฮะ มันจะบังมือ เรียบร้อยนะครับ ยังตึงๆอยู่ เดี๋ยวแล้วครับ แค่นี้เองนะครับ พยายามหมุนนะฮะ ก็ ให้ระวังด้วยนะครับตำแหน่งที่ ข้อต่อต่างๆนะครับ กลัวมันจะหลวมนะครับ การอย่างน้อยก็ลูกศรตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อันนี้ตัวเก่านะฮะ อันนี้ตัวใหม่นะครับอันเดียวกันนะครับสั่งไปใช้ใน Shopee นะครับ สองต่างกันนะครับลูกศรเหมือนกันนะครับ ที่ใส่ก็ เหมือนกันนะครับก็ตำแหน่งเหมือนเดิมนะฮะ ก็ นี่ฮะ เรียบร้อยนะครับก็ มันที่เดิมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็การสักครู่ก็ไปนะครับ
Tak ada boleh bungkuk lah. Tak dengar. Bagi tak keluar. Bah, kita kali gini. Tak.
ก็กันให้แน่น พอสมควรนะครับ แค่นี้ก็อันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ถ้าไม่แน่ใจก็ลอง ปรับ ดูความแน่นของสายรัดนะครับ โอเคนะฮะอันนี้แค่ขั้นตอนนะครับง่ายๆในการเปลี่ยนกรอง ละเอียดแล้วก็กรองหยาบของกรอง LPG นะครับ โอเคนะฮะสวัสดีครับ